สวัสดีครับ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้เราจะมาจับนกกระจอกเทศส่งลูกค้ากันนะครับผมวันนี้ก็มีรายการส่งไปที่ จังหวัด ร้อยเอ็ดแล้วก็ศรีสะเกษครับผมก็วันนี้ก็อยู่ที่ประมาณแปดตัวครับผม ไซนกก็ไซส์สวยๆเลยครับผม เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็ สามารถติดต่อมาได้นะครับผมวันนี้เราก็จะ จัดส่งไปตามออเดอร์ครับ ช่วงเช้านี้ก็ให้อาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วก็จะเป็นการเอานกใส่กล่องเพื่อที่จะ เดินทางครับผม
ผม ตอนนี้เขาเอานกใส่ อ่าลังไว้เรียบร้อยแล้วครับผม มื้อนี้ก็มียอดส่งประมาณเจ็ดโตครับผม อ่านกเดือนกว่าแล้วนะครับบ่แม่นนกเดือนเดียวครับผมอันนี้เดือนเดือนยี่สิบวันครับผมให้เป็นราคาเก่าอยู่ครับผมนี่ส่งให้อ่าเกษตรกรครับผมเพิ่นจองมาแล้วครับผมก็ ร้อยเอ็ดที่เกตครับมื้อนี้โอเคครับอยากได้กับฟ้าวๆนะครับ สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับวันนี้เรามาถึงบ้านลูกค้าแล้วครับผมนี่ รถ JT ฟาร์มเราเราจะวิ่งศรีสะเกษต่อนะครับและอีกคู่หนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็จะลงบ้านลูกค้าอยู่แถวร้อยเอ็ดครับผมนี่ห้าตัวนะครับผู้สองเมียสามครับผม ก็จะเอาไปลงไว้ในคอกแล้วนะครับผม
นี่ครับตอนนี้เขาก็จะมาส่งนกกระจอกเทศกันครับผมมาแล้วครับผมมาหอดคอกไหม อันนี้คอกไว้ไว้กักไว้ซื้อครับพี่น้องอันนี้คอกนี่กักไว้ซื้อ นี่ คอกนี่กักไว้ซื้อเดี๋ยวผมก็จะเอานกลงข้างในครับผม
จับเอา
นี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเป็นคอกกักไว้เนาะ มีคนถ่ายให้คือเก่าครับผม เดี๋ยวลงไว้ประมาณนี้ครับผม
มันมันมันจักมือหรอมันจักเย็นหรอลูก
อ่าอันนี้เดือน เดือนยี่สิบมือเหรอครับผม
เดือนนี้ที่เพื่อ
ใช
เนี่ย่เดือนเดือนนี้ที่เพื่อ เดือนนี้ต้องไป
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ นี่เดือนยี่สิบวัน อัง
สองเดือนอยู่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อึ๊บ อึ๊บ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  พื้นที่ พื้นที่
ไปได้ไปยุ่มหมอจะดอกน้อยจะพูดกัน
ครับผม
ไล่เขาไล่ยังมันก็เฮ็ดปลูกผักบุ้งก็ดัก ตัว ตัว ตัวละสองสามใบว่า นี่เนี่ยผู้คนมากคัก
ไอ้แม่ว่าเกียร์ทำแบบนี้
ไปจะไปซื้อกินกูกินได้
ปีละสองพัน มาละเที่ยวตัว
อุ๊บอุ๊บอย่าอย่าอย่า เอ้ไอ้มาเปิดไว้นะ
ผมไม่เห็นสีที่บ้าน
ไอ้เปิดให้ผมนะ
ก็เห็นสีที่บ้านเราจัน
มันประตูมันบ่อำนวยบันได เออ นั่นแหละผมยันขามันเดือดสังกะสีขาด
ยาสามไปของพริกเนาะ
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในนี่ก็ละเออ
ไปตัวขนาดนี้เออมันอยากกินนั่นกินนี่เนาะ
รอบนี้ให้ตัวง่ายรอบนี้ ก็ปกติที่ส่ง
ห้าตัว ห้าตัวตัวละแปดพันบ่ได้
ครับผมคุ้นเลยครับผม
ว่าคนบ่เป็นเลย
ไม่กับคุ้นด้วยล่ะ คุ้นเลยหาตัว แปดพัน แปดห้าสี่สิบ
มาตั้งกว่าแต่เมื่อกี้มึงเอาใครไปปลาต่อ
อืม
กูเจ็บหูเงือดแหละ
เขายังกินอ่ะ
อ่าหัวอาหารครับผม
หัวอาหารไก่นี่ดิ
หัวอาหารไก่กับผักบุ้ง
นี่
ครับพวกพักงานบอ
ครับผักบุ้งเฮากับซอยซอยซอยผักบุ้งแล้วเฮากับผสมกับหัวอาหาร
เออมันก็เป็นตะดื้อไว้เดี๋ยวมัน
ตัวกินมันก็มูตัวหาตัวเจ้
หาตัวครับผม
มันอยู่หันสองตัวไปส่งไผวะ
งานไปศรีสะเกษต่อ
ที่เกียร
ครับจะเล่นไปศรีสะเกษโยมเพิ่มเมือง
อ่า
มันจะไป
เจ้ามาแต่ไสเนี่ย
ผมมาจากสุรินทร์ครับผมฟาร์มผมอยู่สุรินทร์
นี่ว่า แถว
โอเคขอบคุณแล้วเอาจะเลิศจะเลิศนี่
ชลบุรีแถวคุณเหรอ
อืม
ละ
ฮะวานอยู่แถวชลบุรีแถวคุณ
บอครับผมเลี้ยงอยู่สุรินทร์เฮานี่แหละครับ
อ๋อ ไกลเลยขนาด
บ่ไกล บ่ไกลกับพ่อพ่อแลนอยู่อืม
แล้วเราไปที่นี่ จากนี้ไปฮอดคำผมก็ไปนั่งทำอาหารกินตัวแรง
อ่า จากนี้บ่ จะให้ได้เลยครับผมแต่ว่ามื้อเช้าให้กินแน่แล้วแต่ว่าบ่ให้กินหลายอย่างมันจุก
โอเค อ๋อเดี๋ยวจะน้อยเออ
มื้อแลงเจ้าให้ได้เลย
มาเที่ยวอันนี้เลย
มื้อแลงบ่ายสองบ่ายสามนี่ก็เริ่มให้
ใช้กะละมังกับอะไรเนาะ
ครับแต่ว่าน้ำ น้ำก็จะให้เลยเดี๋ยวผมเอายามาให้
ย้ายอีก
เดี๋ยวผมบอกเอายาไปผสมน้ำนะ อ่าปกติก็ ต้องซื้อมาไว้ครับผม
เจ้าย้ายอย่างนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เบิ้ง
บอกผมแถวบ้านผมไม่มีที่ขายเขาก็ได้ว่า
นี่ ร้านใน ร้านปศุสัตว์ไอ้ที่เขาขายหยังก็มีเบิด
นี่เหมือน
แม่น